สาเหตุที่ทำให้เกิดริ้วหลังทำโปรแกรมเสริมหน้าอก การเกิดริ้วหรือว่าคลื่นหลังทำโปรแกรมเสริมหน้าอกไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ การเกิดริ้วหรือคลื่นเนี่ยจะเห็นได้ชัดจากภายนอกเลยค่ะ มีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหานี้ค่ะ 1. เนื้อเยื่อหน้าอกบางค่ะ ผู้ที่มีเนื้อเยื่อหน้าอกบางหรือว่าไขมันน้อย ก็จะทำให้ไม่มีเนื้อเยื่อไปปกคลุมตัววัสดุทำให้เกิดริ้วได้ง่ายขึ้นค่ะ 2. การเลือกขนาดที่ใหญ่เกินไป อาจจะทำให้ผิวหนังเราตึงทำให้เกิดริ้วขึ้นได้ค่ะ 3. ผิวเรียบ ตัวผิวเรียบอะค่ะจะทำให้เกิดริ้วได้ง่ายกว่าผิวทราย เพราะว่าไม่มีตัวยึดเกาะเนื้อเยื่อค่ะ 4. ความนุ่มหรือเหลวของเจลที่มากเกินไปค่ะ ก็จะทำให้เจลเนี่ยเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆค่ะทำให้เกิดริ้วได้ง่ายขึ้นค่ะ 5. ตำแหน่งการวางค่ะ ถ้าเกิดเราเลือกวางไว้ใต้กล้ามเนื้อก็จะลดการเกิดริ้วได้มากกว่าเหนือกล้ามเนื้อ เพราะว่าจะมีเนื้อเยื่อปกคลุมมากกว่าค่ะ 6. เนื้อเยื่อสูญเสียตามธรรมชาติ ถ้าเราลดน้ำหนักที่มากเกินไป หรือว่ามีอายุที่มากเกินไปก็ทำให้เสียเนื้อเยื่อตรงนั้นไปได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาทุกอย่างแก้ไขและป้องกันได้นะคะ ควรเข้ามาปรึกษาศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางก่อน เดินตามเส้นทางความงามของคุณอย่างมั่นใจที่บางกอกศัลยกรรมค่ะ